สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
watchwhy Channel วันนี้
วันนี้นะครับอะไรครับพี่เตย
กลับมาอีกครั้งกับช่วงอะไรคะ
อ๋อ Watch My Living
เราจะมา unbox อัลบั้ม Favorite กันนะทุกคน
เนาะ เป็นรอบอีเวนต์เนาะ
ใช่รอบอีเวนต์ Shopee ซึ่งรอบเนี้ยคือมีเตยกับพี่ไว้อะสั่งมากันคนละหนึ่งอัลบั้ม
ใช่ สั่งผู้อุดหนุนแล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่าได้หรือเปล่าสิก็ยังก็ไม่ได้หรอก
ใช่ไม่ได้ดูเพราะคิดว่าไม่ได้ใช่ดวงดีๆอย่างเรานั้นแล้วสั่งหนึ่งก็คือไม่มีทาง
ใช่นี่ไม่น่าจะได้หรอกก็เลยรอบ รอบนี้ก็หนึ่งแล้วกัน
เออ ก็ขำๆอยากสั่งไง
ไปเพราะอยากอุดหนุนพี่แทอิวไง
ใช่ เออ
เออเนาะ
อ๋อพี่พี่ไว้สั่งเวอร์พี่ไฮอิวมาใช่ไหมของเตยสั่งแจฮยอนมาทุกคน
แทอิว แทฮยอนใช่ไหม
ซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันน่าจะลุ้นตั้งแต่อัลบั้มเลยว่าได้สีอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าสุ่มจากสองก็คือแดงกับน้ำเงินใช่ปะ
ใช่ อืม
ก็คือเนี่ยเราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้เลย แต่ไม่ต้องตกใจที่เราเปิดกันแล้วเพราะอะไรเลยเพราะว่าปกติอาจจะเปิดไว้ตลอด
ว่าอะไร
เพราะไม่รู้ว่า
อ๋อเขาเลยเพิ่งแกะตะกี้
ไม่รู้ว่าแบบเป็นอะไรบ้างเพราะสั่งตลอดไง
เออ
แล้วข้างในก็คือเปิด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 ไว้ก่อนเลยทั้งนั้นเราของเรา
เออแต่อ๋อใช่แต่ว่ากล่องข้างในมันก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าได้อะไรตอนนี้เออจริงเราเราก็เอาอันเล็กออกมาได้นี่เนาะคน
ใช่เพราะ จริงๆเราก็เปิดไปก่อนอันกล่องข้างในก็เปิดแล้วเพราะว่าแม่เราอะเปิดอันนี้มาให้แล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็เปิด
อ๋อเพราะว่าไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมแล้วเลยยังไม่ได้แกะเลยอันเล็กข้างในนะทุกคน
ใช่เราก็ไม่รู้ อย่างน้อยเราก็รีวิว
อ๋อ
เรารีวิวนี้ก็เป็นก่อนแหมโปสเตอร์เนาะเพราะว่าโปสเตอร์น่าจะเป็นแบบ
อืม
น่าจะเหมือนกันไหมพี่เตย
ใช่ทุกคนน่าจะเหมือนกันให้พี่ไว้แกะ เราจะบอกว่าอัลบั้มเนี้ยที่ต้องลุ้นก็คือตั้งแต่อัลบั้มเลยว่าสีอะไรใช่ไหมทุกคน แล้วเขาบอกว่าจะมี bookmark ที่ random photocard ที่ random โปสการ์ดก็ random เนาะแล้วก็ pendant card ก็
อุ้ย
random ทั้งหมดสี่ห้าอย่างเลยรอบนี้ที่เราต้องลุ้นกัน
ดีมากโปสเตอร์สวยมากนี่
ใช่
จริง
ก็สวยเลยสวยเลยทุกคน
ใหญ่โตเหมือนกันไหมแต่ว่าน่าจะเหมือนกันแหละ
น่าจะเหมือนเลย
คิดว่านะทุกคน
ไม่เหมือนก็อันไหนสวยเราก็จะเอาอันนั้นแหละ
เออไม่งั้นไม่เตยไม่แกะ
<laughs> เตยทำไมเตยเป็นคนแบบนี้อ่ะ
แงะยังไงก่อนนะพี่ไว้แกะยังไงก่อน
เตยมันจัง
แต่ว่าน่าจะเหมือนกันไหมวะครั้งที่แล้วอ่ะเรายังเหมือนกันเลย
เตยลืมความเมตตาของกูที่ให้แจฮยอนลงไปเหรอฮะถ้ารอบนี้กูได้แจฮยอนกูไม่ให้มึงแล้วนะ
อุ้ย อุ้ยใจไร
ทวงบุญคุณว่ะ
โทรเป็นคุณกูบอกแล้วก็
เออทวงคุณคุณ
ถ้ารอบนี้กูได้แจฮยอนกูก็ไม่ให้อย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย
ฮะ
เราตามหาพี่แทอิวให้ได้แล้วนะ
<laughs> แค่ชื่อฮนอน
เหมือนกันเปล่าอ่ะ เหมือนนะเหมือนเนอะ
เหมือนกันเหมือนกันโอเคไม่ต้องเปิดแล้วเหมือนกันเฮ้ยของเราเปิดเปิดมาเราได้นี่มาเป็น
โอเคเหมือนกันทุกคน อุ้ยพี่ไว้ได้บัมสีแดง
บัมสีแด ง มาตื่นเต้นว่ะขอเปิดก่อนขอแกะก่อน มันมีให้ลุ้นเยอะมากทุกคน
เป็นบั้มที่มีอะไรให้ลุ้นเยอะจริง
จริง อันนี้คือพี่เต้ยกับพี่อ้อมแอบนั่งอยู่ข้างหลังนะทุกคนอยู่หลังกล้อง
ใช่ นั่งอยู่ข้างหลังมาให้กำลังใจ
มันจะมีอันนี้อ่ะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่เตยอ่านไปเมื่อกี้ละ
ช่วยลุ้น น่าจะ iPad pendant pendant ไม่รู้ออกเสียงไงทุกคนขอโทษทีนะ
ใช่ กลม
ใช่มันเป็นกลมๆ
เฮ้ยมันได้การมาเลยอะเห็นอะ
อันนี้คือการพิเศษ Shopee ไงพี่
ก็ใช่ไงมันคือการ์ดแถมการ์ดการ์ด
อ่ะ
ไว้
พิเศษ
เห็นเป็นหน้าคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครอะ
อุ้ยพี่เต้ย
กูเห็นแล้ว
ม้วนไม่เป็น
เออหน้าคนอะ
พี่เต้ยฝาก
ยังอะค่ะ
ๆแต่ความโชคดีของไว้คือแต่ละเวอร์ชันมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าสีแดงของพี่ไว้พี่ไว้จะได้เป็น
ว้ายว้ายขอโทษค่ะ
จะได้เป็นแบบอย่างเงี้ย
เป็นกลมๆหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นกลมคนละแบบ
อ๋อกลมคนละแบบมามามา
อ๋อ อุ้ยเราจะเหมือนกันไหมเนี่ยเรายังงงอยู่
เนี่ยมันเป็นกลมอย่างนี้
ขอให้พี่เตยได้สีน้ำเงินแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวให้
ไม่จริงๆพี่เตยรอบปกติพี่เตยสั่งสีน้ำเงินมาแล้วอันนี้พี่เตยอยากได้สีแดง
ใช่
ขอให้พี่เตยได้สีน้ำเงินค่ะ
ให้ไว้
ถ้าสีแดงเนี่ยไว้จะมีโอกาสได้ลุ้นอย่างนี้นะคะ
อ่า
อ่า
เป็นอย่างนี้
พี่ไว้จะลุ้นอันนี้ก่อนเนาะ
มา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 
อันนี้เราก็ยังไม่เห็นด้วยนะ
อันนี้คือ ใช่อันนี้คือบัมเรา
แต่เราเห็นแล้ว
แล้ว
อุ้ยตีลังกาไหมอ่ะพี่เตยให้พี่เตยดูดิตีลังกาปะ
ตี
อ่ะพี่ไว้
หนึ่งสอง
เป็นเมนคนในช่องไว้
เป็นคนในช่อง
อยากเห็นขอดูหน่อย
กูว่าชายงชัวร์
ว้ายพี่จอนนี่จ้า
พี่จอนนี่มาแล้วค่ะ
อุ้ยเขารักช่องเรานะ
อ่ะ จริงพี่จอนนี่มาตลอด
ตลอด
มามาแล้วมาอีกมาทุกบ้ามเด้อ
พี่จอนมากับหนึ่งสองเจ็ดโคตรเยอะ
ถูกต้อง
อุ้ยเดี๋ยวลุ้นอะไรก่อนดีลุ้นกลมๆก่อนเลยแล้วกัน
ลุ้นกลมๆก่อนลุ้นกลมๆก่อน
เจอกลมๆก่อน อ่ะ
เอามันคว่ำอยู่ไว้คว่ำอยู่
อืมอุ้ยตื่นเต้นไม่รู้ตีลังกาหรือเปล่าทุกคน
ตื่นเต้นด้วย พี่ว่าอยากได้ใครพี่ว่าอยากได้ใคร
ไทอิว
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอาจริงปะมองไม่ออก
เพราะว่ากลมๆเหรอมันมันเป็นมัน
ใช่
อุ๊ย
เป็นแบบ
มีคน
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ตาย มีคนตายอยู่ตรงนี้
ดูด้วยดูด้วย พี่จอนอีกแล้ว
พี่ จอนนี่จอนนี่
อีกแล้ว
จอนนี่มาบ่อย
อุ้ยมาสองอันเลย
กลัวจะออกจอนนี่มากค่ะแม่จุดนี้
อุ้ย
ต่อไป
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะโป
โพสโพสโปสการ์ด
น่าจะเป็นโปสการ์ด
ใช่ค่ะโปสการ์ดค่ะ
มา
หนึ่งสองสาม
ใครอ่ะ
มึงแรงมากไอ้เต้ยหน้าแดงต้องเป็นเมนมันแน่เลยอ่ะมึง
เออเดี๋ยวไปไปลูก
มันแรงเพราะเป็นแมนมึงต่างหาก
โอ๊ย จอนอิว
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 มึงเจ็บคอมากเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลือ booklet อีกแล้วก็เหลือ photocard อีก
เดี๋ยวก่อนนะ เหลือเหลืออะไรอีกเหลือ booklet คืออะไรก่อน
ถ้า
ที่ขั้น
นะ
ถ้าแจฮยอน
หนังสือ
เป็นที่คั่นหนังสือ
มาแจฮยอนมากู complete เพราะว่าเตย
ที่ขั้นหนังสือกับ
อ๋อที่
จะอิจฉา
การ์ด
หนังสือเจอแล้ว
แล้วก็มี photocard ที่ไม่ได้แถมอีกไง
แล้วก็มีการ์ด
photocard ในบ้านอีกอะ
อ่ะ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 
เอา booklet ก่อน
ถ้า ถ้าแจฮยอนมาเตยจะอิจฉา
อ่
แต่ขอได้แจฮยอน
โอ้ยมึงกูเจ็บคอมากเลยอะ
กินใหญ่ เนี่ยมึงอะชอบทำให้เพื่อนอิจฉา
แต่มันไม่ตายอีเตอร์ค่ะอีตาย
ทุกคนเจ็บคอมาก
มึงดีหมดเลยอ่ะ
จริง
นั่งสองคนก็คือ
แล้วก็อันนี้เหลือ photocard ที่อยู่ในบ้าน
อันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่ได้ลุ้นในนี้เนาะ
ใช่
มึงกูขนลุก
เมื่อพี่จอนมาแล้ว
ยังไง
แทอิวแล้ว
ก็ต้องมาแล้วปะไม่อันนั้นไงเขาจะได้คู่กันเป็น
ยังไง
photocard ของพี่ไว้ไง
แทอิว
เออหรือเปล่า
มาหรือเปล่า
แทอิ
ยังไง
กูวางคอ
ว
ยังไง
รอเลย กูวางคอเลย
แทอิว
อุ้ยขอแรงมาก หนึ่งสองสาม เห็นลายเซ็นนะแต่ไม่รู้
ใครอะไรใครใครอ่ะ
มา
โอ้
อุ้ยทุกคนหล่อมาก
เป็นมาร์คลูกพี่พุ่ม
บ้านนี้คือบ้านของอีดน
เออโอ้จริงยกเว้นอัน
เออ
มาร์คพี่พุ่ม
นี้ของพี่ไว้
โอ้
อุ้ยทุกคน
โดนก็ล้าง
หมดยังอ่ะ
อ่ะลืมโชว์ให้ดูเลยอันเนี้ย
แค่อิว
หมดยังหมดยังหมดแล้วเนาะ
หมดแต่กรีดหมดแล้วหมดแล้วสิ่งที่
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ลุ้น
โอเคโหยนี่ในบั้มคือดีมากทุกคน
ใช่ทุกคน
รูปเลิศรูปโอ้ยอยากได้สีแดง
ดีมาก
เพราะว่าจากอัลบั้มรอบปกติสีน้ำเงินไปแล้ว
มาร์คหล่ออ่ะ มาร์คหล่อทุกคน
พี่ไว้พี่ไว้เอาอันนี้ไปไว้ไหนอะกันไกลอะ
กันไกลกันไกลพี่เตยเอาไว้ไหนอ่ะ
หัวแล้ว
คู่
เมื่อกี้พี่ไว้
พี่เตยเป็นคนเอาไปไว้เองนะ
เอาเหรอไปไหนแล้วอะ
ใช่
โอ้ย
นี่เป็นน็อตก็ได้
โอ้ยโอ้ยแตกแตนมาก
แต่การกลมๆสวยดีไม่ค่อยเห็น
เออเออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่มองยากมาก
พี่ไว้กรีดลงอัลบั้มเลย
แตกแตนมากสี
มันมี bubble อยู่ไหมล่ะ
อุ้ย
อันนี้ของใครอ่ะ
ฉีกเร็วมาก
ของพี่เตยเหรอ
โอ้ยพี่เตยก็ได้สีแดง
ไม่เตยพี่เตยได้สีแดง
เย้
เย้ไม่ต้องไปซื้อสีแดงใหม่เนี่ย
โอเค ก็เท่ากับจะได้ลุ้นการ์ดที่มันเหมือนกัน
พี่ไว้
ใช่
เออ
มาตัดจากข้างในสุดเลยก่อน
อ่ะดูเอาเอาการพิเศษก่อนหลับตา
โอ้ย เหนื่อยอะ
กัสกัสพิเศษ
อุ้ยแต่รอบนี้เหมือนเขาแพ็คดีขึ้นปะ
รอบนี้ดิฉันไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันเปิดมาเป็นอย่างนี้พอดี
รอบนี้เหมือนเขาแพ็คดีขึ้นเลย
อ่า
ยังไม่เห็นด้วย
หนึ่ง
เจ็บคอมาก
สอง สามปึ้ง
ว้าย
ใครทำถือใครทำถือวะ
ใครวะตะอู้เหรอ
หนึ่งสองสาม อุ้ยน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยมาออกเยอะมากเลยอะ
อุ้ยเตยได้มาร์คบ่อยมาก
บ่อยมาก
เพราะว่าอัลบั้มก่อนสติกน้องสติกเกอร์ที่เตยได้มาร์คตลอดเลย
ใช่ ใช่
เคาะไหมเคาะไหมเคาะไหมใครจะ
ทุกคน
เพราะ
เอาใคร
อุ้ยเรื่องเอาน้องเต้นมาแต่แล้ว
เอาเหมียวลีไหม
เคาะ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 เรียกมา
เตยเขาเองแล้วกัน
เออ
สรุปมาบอกว่า ใจยอนรักเตยไหม
มีให้เลือกให้มีให้ลุ้นหลาย
อุ้ย
พี่ไว้เอากลมๆก่อน
อย่างมาก
เอาออกไปไหนอะ
มันอยู่ด้วยกันหมดเลยไง
เต
ขำว่ะ
ก้ลมกลม
น หนึ่ง
หมดแรงเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้น
หนึ่งสองสามป้าหนึ่ง
โอ้
พี่เอาเห็นยัง
กูยังมองไม่ออกเลยอ่ะ
อ่ะ
ไหนวะ
ใคร สองสาม
พี่จอ
พี่จอ
จา
น
เหมือน
น
โอ้ยคุณจอนช่องรัก
เดิมนี่
มา
ใช่
ช่องเรามาก
โปสการ์ดต่อ
โอ้ยเหนื่อย หนึ่ง
แจฮยอนมาเหอะเตยบอก
โอ้ยสักอย่างหนึ่งได้ไหมหนึ่งสองสาม
แจฮยอนมาเหอะ แจฮยอนมาเลยลูก
ว้ายกับหัว
มึง
ว้าย
เป็นหนึ่งในเมนช่องเรา
เออ
ใคร
หนึ่งโดยองเหรอหนึ่งสองสาม
ใครอยู่ปะเนี่ย
ได้
โดนยอน
โอ้หล่อมา
หล่อมาก
หล่อจังเลยอะลูกอันนี้
ก โอ้ my god
อันนี้ได้ซ้ำกับกูที่กูได้มา
โอ้โห
มา
โดยอง
ไม่เหมือนกัน
มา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 
หล่อแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
โอ้เหนื่อย ทุกคนอยู่กันสองคนก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อย่าเรียกว่าสองคนตอนนี้สี่คน
หนึ่งสองสามไป
ว้าย บอกเลยว่ามีคนกรี๊ดมีคนตาย
มีคนตาย
มีปะเนี่ยไม่งั้นก็กูแน่เลย
แรก
หนึ่งสองสาม อันนี้อันนี้คือยังไม่ได้ตกลงนะคือสลับเลย งงมาก
งงหนึ่ง
อุ้ยชุดเดียวกันเลยพี่
ชุดเดียวกัน
อุ้ยหล่อมาก
ตลกอ่ะ
พี่เตยเก็บไว้ให้กับเราก่อน
อันไหน
ทายงเหรอ
ได้ได้พี่เตย
กูขายหกร้อย
อุ้ย
มึงไปของเป็นของเตยแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาขาย
ขายหกร้อย
มีสองอันมาได้บ้างสองอันเลย
อ่ะทุกคนอันนี้
มา
มา
เป็น
ฮายอน
สิ่งสุดท้าย
photocard
ยังอ่ะจะมาไหม
รักกันไหม
มามาจายอน
โอ้ยไม่เคยแกะได้ใจยอนกับมือจริงๆนะหนึ่งสองสามไป
บอกเลยว่ามีคนกรี๊ด
หล่อมากเลย
มีคนกรี๊ด
มึงหล่อ
มีคนกรี๊ด
มีคนกรี๊ดกูรู้แล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม โอ้หล่อมากทุกคน
ทุกคนหมดแรงแล้วอ่ะ
อุ้ยช่วงนี้เราได้ยูตะกับพี่จอนนี่กันบ่อยมากทุกคน
ใช่ อ๋ออุตส่าห์นั้นอีก
โอ้ทุกคนแตกแตน
ใช่
แกของแรนดอมเยอะมากบัมนี้แบบ
มาก เออเนอะรอบนี้แบบมีหลายอย่างให้ลุ้นมากเลยทุก
คุ้มมากเลย
จริง
คน
นะทุกคน
นี่สี่อย่าง
โอ้ยเหนื่อย
แค่ไทอิวมาหาเราเราก็
อุ้ยห้าอย่างดิมันเข้าโอยไปหนึ่ง
happy แล้ว
ใช่แล้วก็มี booklet
เอออุ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ชอบกิมมิคเขานะของอีกบั้มหนึ่งรูปอะไรก็จะกลมคนละแบบกัน
อ๋อไม่เหมือนกัน
อ๋อจะกลมเล็กกว่าเงี้ยเหรออ๋อเป็นวงล
ให้พี่ออมลองโชว์ไปเลย
มันจะกลมเล็กกีว่าใช่
อันนี้แบบพี่พี่ออม
อ๋อเป็นวงลี
เอออันนี้จะเป็นกลมยูตะอีกเวอร์หนึ่งเวอร์สีน้ำเงินนะคะทุกคน
โอ้ยทุกคนรูปเลิศ
เออดี
แต่
รูปดี
เนาะ
แตนมากแม้จะยังไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้
มาก ใช
ใช
กำลังใจพี่
่
่
เตยในบั้มสีฟ้า
ในคลาสสิก
ถูก
จริง
ละกันเดี๋ยวคลาสสิกจะลองพกน้องเต้นมา
ต้องทุกคน ใช
เนาะ
อีกทีหนึ่ง
่
ก็อย่าลืมแบบดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่กด
subscribe นะเพราะว่า
ตอนตอนแกะ
ช่องเราเป็นช่องเปิดบัมตลอด
จริง unbox มากมาย
ถ้าสมมติว่าใครอาจจะไม่ได้ซื้อหรือทุกคนบอกเออแบบอยากจะเก็บตังค์ไว้นู่นนี่นั่นแล้ว
อืม
เราแบบบัมนี้อาจจะไม่ได้ซื้อไปเนาะก็คือมาดูกับเราได้บางทีเป็นเพื่อนๆกันละกันเนาะ
ใช่ เออ ใช่
แม้ว่าแบบภาพลักษณ์มันอาจจะแบบไม่ได้ดึงตาทุกคนในตอนแรกแต่ว่าก็ถือว่าเก็บสะสม
ใช่ทุกคนเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอีกแล้วแต่ว่าสวยนะจริงๆแล้วอ่ะรูปรูปข้างในดีมากรูปข้างในดีมากจริงๆทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตลกมากที่เราแอบไปเห็นมาในทวิตเตอร์มีคนพูดว่าน้องอะซื้ออะไรนะอัลบั้มอะไรนะ
เนาะ ชอบชอบน่าซื้ออยู่
อะไรนะพี่ไว้อัลบั้มที่เหมือนแผ่นซีดีอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อจี เวลจี
จีเวล
อ๋อจีเวลแล้วน้องบอกว่าไม่รู้เลยว่า
เวล จีเวล
ไม่รู้
มันมีการ์ดอยู่ข้างในจนมาดูช่องเรา
การ์ดอยู่หลังซีดี
เอ้ยตอนแรกที่
ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ
ตอนแรกที่ไปเปิดกับน้องไปเปิดกับไปเปิดไปเปิดกับเซนอะตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเซนกับเราก็คือไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวตัวเธอมีแถมอะไรเปล่า
ไม่รู้ว่ามีอยู่ข้างในใช่ไหมเออเออจริงแต่ว่ามันก็ซ่อนซ่อนอยู่ข้างในจริงๆทุกคน
ก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันตอนนั้นนะเออ มันเปิดยากเหมือนกันนะจีเวลอะ
มีหลงไหมคะเผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์
จริงโอ้โหอาจจะ
มาไหมอะมาไหมมาไหม
ไม่มีอุ้ย
เฮ้ยอ๋อตกใจเฮ้ยตกใจไปก่อนเลย
มีแต่อย่างอื่น โอ้ทุกคน รูป
หล่อมาก
ใจยอนหล่อมาก
จริง happy มากครับ
เออ
นั่นแหละทุกคน
ก็ทุกคนนะคะใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็ฝากไว้เนาะ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องเราด้วยนะคะ
สักรอบ
รอบปกติ
ตอนแรกก็ลืมพูด
กดครั้งเดียวนะคะอย่ากดสองครั้งกดสองครั้งคือ unsub นะคะ โอเคเนาะ
รอบปกติเดี๋ยวมาเจอกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวรอของพี่เต้ยมาพร้อมกันเมื่อไหร่แล้ว
ครับ
เพราะปีพอรอบนี้เรากระจายความเสี่ยงสั่งใครสั่งมัน
เดี๋ยวจะ มาแน่ ใช่ไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันเพราะว่าอยากจะแบบแรนดอมดวงกัน
อยากสั่งก็สั่ง
แอบสั่งกัน
สุดๆ
จริงแอบสั่งกันใช่ทุกคน
เนาะ ไปค่ะโอเคฝากไว้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราลงกันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย